ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
มาเบิ่ง เบิ่งพี่น้องเขาเฮ็ดหยังกัน แล้วก็เฮ็ดหยัง
Krama.
เอาเอา
Ja. Hur jag ramlade.
อันสิเอาของนำเขายอมทุกอย่าง เขาสั่งหยังก็เฮ็ดทุกตาม ตามเขาสั่ง โอ้บ้าพลังมากเลยนะลูก เออ พลังอัดอั้นเยอะใช่ไหมคะพี่ปั๊บ
Du får inte skrika.
<laughs> เอาให้น้องลูกไม่ต้องแย่งน้องมาเอาให้น้องดีๆ อืมนะเริ่มแล้วนะ เริ่มแล้วนะคะ เริ่มแล้วนะคะ เริ่มแล้วนะ
ขอบคุณครับ อือหือ
อืม
Krama, krama, krama. Så här.
อ๋อพี่เพชรหมายถึงรักกันไงลูกพี่ปั๊บ อ่ะรักกันพี่เพชรก่อนเร็ว ไปรักกันเขาก่อนปะ รักกันพี่เพชรก่อน เออ อืม เห็นไหมก็ให้น้องไป อืม ตกเป็นเบี้ยล่างเขาเมื่อต้องการของ <laughs> เขาสั่งให้ทำอะไรก็ทำเฮียปั๊บ
Brum.
<laughs> ไอเหียนหน่อยเอ้ย
Vadå? Vill du fortsätta den?
อืม